สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ
นี่แหละครับพี่น้องครับฝึกเองนี่ครับซ้อมเองครับบ่ต้องไปซ้อมยากครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนปราสาทนะคะ
นี่เห็นว่าครับ
เราจะถ่ายคลิปอัดไว้ให้
ฝึกเองซ้อมเองเลยครับ
ชมบรรยากาศตอนพักนะคะก่อนการ
นี่คือความน่ารักนะครับของพ่อกับลูกครับพี่น้องครับ
ซ้อมและการแสดงในวันนี้นะคะ
เบิ่งเอาครับ
ตอนนี้เราก็ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ
นี่แหละครับเบิ่งเอาโอ้หยอกล้อกัน มีความสุขคือกันเอง
ช้างก็พักผ่อนนะคะพ่อลูกนะคะดูซ้อมส่งพ่อลูกนะคะ พ่อจะตั้งใจมากเหลือเกินครับแต่ลูกนี่รู้สึกจะ ขี้เกียจนะคะดูไม่ยกงาซ้อมนะคะ
กลัวแล้ว
กลัวพ่อหรือเปล่านะคะ
พ่ออยากให้ลูกเก่งเหมือนพ่อเนาะ
โน่พ่ออยากให้ลูกซ้อมนะคะดู งาไม่ยอมมาออกจากลูกนะ
<laughs> แต่ลูกขี้เกียจครับลูกขี้เกียจไม่อยากซ้อมครับ
ลูกขี้เกียจไม่ยอมยกงาสู้พ่อเลยนะคะดู
ดูครับดูครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
แต่เป็นจังหวะ
นี่แหละครับ
ยังไม่ทันได้จังหวะครับ
ฟับ ยังไม่นั่นจังหวะ
เพราะว่าโดนทับ
คือความน่ารักของพ่อลูกครับพี่น้อง
งา
ดูงาพ่อกับงาลูกเลยค่ะ
นี่แหละครับอยู่น้ำกันสบายสบายครับ
ลูกเลยไม่กล้ายกนะคะ
กินของมดกระยอกกันไปล่อกันไปฝึกหัดกันไปครับผม เป็นแนวนี้แหละครับ
จนควานเราก็นะคะ
พอเป็นไก่ส้นกะไงมากหาในรถเตะ
พักอยู่ริมรถ ทางท้องตึงแล้ว
หนังตาก็เริ่มหย่อนนะครับว่าจะลง TikTok ยังไม่
ตาก็เริ่มหยด
TikTok เลยนะ
ลง TikTok ใช่ไหมคะ
จะลงแล้วครับ
วันนี้คุณนอนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
นอนนี่ครับไม่นอนแล้วครับ
ธรรมชาติ
ที่อำเภอปราสาทนะคะ วันนี้นะคะ
เอาละครับ
โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วครับซ้อมแล้วตอนนี้ลูกสู้แล้วครับ
เอาละครับบัดนี้
เอาจะสู้พ่อหรือเปล่า
ขี่แตกแล้วครับผม
อ้าวหันหนีแล้วครับ
บ่สู้แล้วครับ
ไม่กล้าสู้พ่อนะคะดู
นั่น
แต่พ่อเนี่ยอยากให้ลูกซ้อมด้วยนะคะดู
อยากให้ลูกเก่งเหมือนพ่อ
ลูกไม่ยกลูกไม่ยกงานนะคะดูพี่ขวัญ
งานไปครับงานไป
หัวงากดไว้อยู่เนาะ
พยายามอย่าฝึกไว้ครับฝึกไว้
นั่นแหละไม่กล้าสู้นะคะเพราะว่า งาพ่อใหญ่เหลือเกินทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ
ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้หัดไว้ครับผม
วางบนหัวลูกก็เลย
ฝึกไว้หัดไว้นะครับ
ยกหัวไม่ขึ้นเลยนะ
อย่าลืมนะครับยังไงก็ฝากช่องใหม่นะครับของเราด้วยนะครับช่อง
อย่าลืมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับนี่
ช้างเฮงานทีมงานหนุ่มเสกนะครับอย่าลืมนะครับช่องใหม่นะครับ
มีช่องใหม่มา ขึ้นนะครับช่องอะไรครับฝากเลยครับ
ช่องช้างเฮงานทีมงานหนุ่มเสกครับ
โอ้ช้างเฮงานทีมงานหนุ่มเสกนะคะ
อย่าลืมนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะช่องใหม่นะคะ
ยังไงก็ฝากติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปหาช่องใหม่ของเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถามควานก่อน
กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ
คิดว่าจะมีช่องใหม่ไหมคะ
มีก็ได้ครับ
ช่องช้างงานทีมงานหนุ่มเสกครับผม
มีก็ได้เอาช่องอะไรดีครับ หมูแบนบอกว่าให้เอาช่อง
ครอบครัวตัวกลม
ครับยังไงก็
ครอบครัวตัวกลมครับหมูเอา
ขวานขวานเอ้ย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
คุณครูเรา
ขวาน
ขอให้แฟนคลับ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
เก็บโลกเลย
โอ้พี่ขวัญอะไรพี่ขวัญจะ
จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ประท้วงพ่อชนต้นไม้โชว์หรือเปล่า
กดกระดิ่งนะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ
บ่ายสองครึ่ง อ๋อ
ตรงไหนสนามมีอะไรกู
มากครับสวัสดีครับ
สนามนู่น ทางนี้ อ๋อค่ะตอนนี้คุณครูก็มานัด บ่ายสองครึ่งนะคะ
ตอนนี้บ่ายอะไรแล้ว
พร้อมซ้อมที่สนามนะคะบ่ายสองครึ่งนะคะ ทางนี้
ต้องอะไรมา
ไม่รู้ทาง ครูโซมานัดเวลาแล้วนะคะบ่ายสองครึ่งตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อ ตอนนี้อ๋อจะบ่ายสองแล้ว
ตัวฟีเลย
พอลูกก็ซ้อมกันอยู่ค่ะ
เกือบตรงไหน
เดี๋ยวสักพักเราจะได้พาไปลงสนามนะคะตอนนี้เราอัดคลิปไว้
นี่มัดอะไร
ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะคะ
เออ
พักผ่อนทั้งช้างแล้วก็ควานนะคะ พอลูกก็ซ้อมกันอยู่ ลูกไม่ค่อยกล้าซ้อมกับคุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่องาใหญ่งายาวเหลือเกิน
แล้วนาง power ไหมนาง power bank
นี่ ชาติตังบาอะไร ห่อใส่อยู่แล้วนะ
เรื่องเจอฮะ สายนั่นป้าเบื่อจู เจอแต่บันพาดบอก แต่บันพาด
ไหนพูดเรื่องช่องใหม่นะครับ
พูดเรื่องช่องใหม่ครับยังไม่ได้คิด
power bank มวยตรงกระเป๋าโน่บอย
ยังไม่ได้คิด
นะครับ ไม่รู้จะช่องชื่อช่องอะไรดีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เอา
ก็คิดดูว่า
ตั้งเอ๊ะ
รอดูก่อนครับถ้า
ดูสถานการณ์
FC ติดตามเยอะก็จะ
เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้นะคะว่าจะแนะนำเราถ้าเปิดช่องใหม่นี่ เราจะใช้ชื่อว่าอะไรดี
เพราะว่าของเรารายได้มันน้อยอยู่แต่มันต้องเสียภาษีแพง
เพราะว่าตอนนี้เราเข้ากับช่องใหญ่เนาะ
ใช่เรา
ภาษีก็แพง
ครับ
รายได้ เดือนนี้ของช่องหนุ่มเสกได้330ครับ
330
<laughs>
อะไรนะ
เสียภาษีอีกร้อยละ30ร้อยละ27
32,000
330 บาท
เอาบัจจิเมปลักนังรถเจ้าคนนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเดี๋ยวสักพักจะได้เตรียมตัวไปซ้อมกันนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
มันยังจริงเลยวะ นี่จะยศ ซื้อบอกไงเนี่ยเขาไอ้ซื้อพ่อ
ก็ซ้อมนะ
ไอ้ดาวมาอย่างนั้น
ดิ้งว่า ไอ้ดับจะเหลือแต่เองกันเวลาซ้อมเวลา
คือแต่ว่ามือนั่งเนาะมือกว่านะฝึกที่
មាន បងដេញកាប់គ្នាត្រូវ
ซ่อม ไอ้นี่อยู่ดาบกับเนี่ยแต่สันวัน
ครับเอาขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว อ๋อลูกขึ้นอีกแล้วครับ โอ้แต่งาพ่อจะใหญ่ลูกก็ยกไม่ไหวนะคะ
หนักงาแล้วครับหนักงาแล้ว
อุ้ยให้ชมใกล้ๆครับ โอ้ลูกหนักงาครับเอา
ตั้งใจเลยเกมมาน้อง
หัวตกแล้วครับหนักงาแล้วหัวตกแล้วครับ
หัวตกหัวตกเอาขวัญยกไม่ไหวครับสู้พ่อไม่ไหวครับโอ้ย ไม่สนใจพ่อเลยค่ะทีนี้คุณพ่อ วางงา
ไปลัดโลกพอไหน
บนหัวลูกนะคะ
ไอ้สเปว่าคงไงเสดายแต่นี่กันแต่เกินระเบิดสิ
ดูขวัญนะคะน่ารักนะคะ ไม่สนใจคุณพ่อนะคะ พ่ออยากให้ลูกฝึกนะคะ คืนนี้เราก็จะนอนเนี่ยนะคะบรรยากาศ น่าจะกางเต็นท์นอนใกล้ๆช้างแถวนี้นะคะ
มันอยู่ก็มันก็ยังกินเลย
อาหารการกินก็พร้อมนะคะ อ้อยให้ช้างนะคะ สักพักเดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมตัวกันนะคะเตรียมตัวไปซ้อมนะคะ นะควานเราก็ ให้เตรียมตัวยังคุณจะใส่ชุดนี้ไปซ้อมเลยเหรอ
ไม่ยากครับ
ยี่สิบ
ไม่ยาก
นัวกันทลังเอง
เดี๋ยวเรารอให้ ช้างพักผ่อนเดี๋ยวเตรียมตัวไปเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ สองพ่อลูกเราก็ เส้นบอกเจ้าที่เจ้าภูมิปู่ย่าตายายก่อนนะคะ
เอาเรากันหรอก
ก่อนที่จะไปทำการซ้อม หรือว่าแสดงนะคะวันนี้คือเส้นบอกกล่าวไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นการเส้นพระครูประกรรมแบบ
วันนี้ยังไม่ได้เส้นครับ
ครบ
วันนี้กล่าว
กล่าวบอกกล่าวบอกกล่าว
บอกกล่าวไว้ก่อน
บอกกล่าวไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ถึงจะเส้น ครบชุดนะคะ
ไอ้ดาบ
อืม
สมาสาคุ้มครองก่อนเจ้าดู
ไอ้จีนั่งกันรู้สึก รู้มั้ยไอ้ดับเต
ไอ้เจียงจิตใจได้ยังว่าไหนมันครับ
นี่เดี๋ยว
เฮ้ดะคนนี้
อี เออเดี๋ยวเลยฮะ
ไปจอบตัวนี้นะกันบัตรละ
<laughs> อังเปิดมัดละ
บัตรละใบยอดเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
เรากระพงกระเปเด้ออย่างนี้
หลังจากที่ ซ้อมกันนิดๆหน่อยๆระหว่างพ่อลูกนะคะพ่อพลายหนุ่มเสกกับขวัญเมืองนะคะ เดี๋ยวจะได้อาบน้ำ แล้วก็
แต่งตัว
แต่งตัว
เสือโปรควัน
ซ้อมหน่อยนะคะ ตอนนี้ ช้างเราก็ใกล้จะได้เวลาไปซ้อมแล้วนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะเพิ่มความชุ่มชื่น เพราะว่าตอนนี้ก็แดดก็แรงนะคะ อาบน้ำก่อน เด็กๆนักเรียนก็วอร์มเหมือนกันนะคะ ทั้งวงดุริยางค์แล้วก็นักแสดงนะคะ พ่อเสกอาบก่อนนะคะให้พ่ออาบก่อน อันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะคะ ก่อนการ ซ้อมนะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ หรือ ท่านใดสนใจปฏิทินนะคะ เพื่อร่วม โครงการสร้างโรงพักช้างนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 087 152 9058 นะคะ หรือ 080 008 2936 นะคะ ปฏิทินเรายังเหลือจำนวนมากนะคะ ท่านใดที่ สั่งมาแล้วเราก็จะส่งให้แล้วนะคะ รอรับได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจอยากได้เพิ่มก็ติดต่อมาได้นะคะ นู่นตอนนี้พี่ขวัญเรานอนอาบน้ำนะคะ หลังจากที่คุณพ่ออาบไปแล้วน้ำไหลค่อยนิดหน่อย คุณพ่ออาบแล้วเหลือคุณลูก ฮะ เคาะดินออกก่อนนะคะเคาะดินออกก่อน <laughs> หันเลยควานเลย ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ